คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมไหม แล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง และจะทำยังไงต่อ เดี๋ยวเราจะมารู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ แบบ random เป็นการสุ่มนะคะ ให้กับชาวธาตุลม ราศีตุลราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ โดยย้ำว่าแบบสุ่มแบบนี้มันไม่สามารถตรงได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปซีเรียสกันเด็ดขาดเลยนะ แต่ตรงไม่ตรงเรามาดูพลังงานหลักกันก่อนดีกว่านะคะ จะเป็นตัว confirm นะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มีชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีไพ่ชาววันจันทร์กรกฎชาวสิงห์นะคะ พลังงานหลักของความสัมพันธ์นี้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนประคับประคองกันนะ เป็นความสัมพันธ์ในเชิงประคับประคอง แล้วก็ต้องใช้ความอดทนในความสัมพันธ์ นะคะ เพราะว่าปัญหาเนี่ย บางเคสนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นม่ายมีลูกติดมา อาจจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่านะคะ หรือคุณกับเขาเนี่ยอยู่แบบไกลกันมากๆนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนะคะ เดินทางไปมาหาสู่กันใช้เวลาค่อนข้างนาน อาจจะลำบากหรือเปล่านะคะ กับ3คือความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความชอบแหละ มันมีความหวั่นไหวแหละ แต่ว่าเหมือนกับมันไม่ชัดเจนสักทีนะคะ บางทีอุปสรรคเป็นเรื่องของความมั่นคงทางการเงิน หรืออุปสรรคเป็นเรื่องของถ้าไม่ใช่เรื่องการเป็นม่ายมีลูกติดก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบอยากดูไปนานๆก่อนนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนต้องใช้ความอดทน แล้วก็ประคับประคองกันนะคะ พลังงานหลักเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนะคะ พลังงานหลักตรงนี้มันตรงสัก 60% ขึ้นไปนะคะ สามารถไปต่อได้เลยนะ แต่ถ้ามันน้อยกว่า 60% อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมด้วยนะรักกันเหมือนเดิมน่ะมีหรือเปล่าไพ่ขึ้นมาบอกจริงๆมีนะ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกแหละ สาเหตุที่มันต้องใช้เวลานานเพราะความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอุปสรรค นะคะ แล้วคุณกับเขาก็เอาไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันเป็นการฟันฝ่าอุปสรรคมาร่วมกันแล้วส่วนหนึ่งไหม มันก็เลยค่อนข้างที่จะ พอมันฟันฝ่าอะไรมาด้วยกันนะเนาะ มันจะเป็นสายใยที่เขาเรียกว่า strong เหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์น่ะเนาะ แต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่เคยฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมาร่วมกันเลยนะคะ เอามองว่าเพราะอุปสรรคในความสัมพันธ์ที่มันมีนะ มันทำให้ต้องอดทนในการฟันฝ่าจริงๆ นะคะ อย่างที่บอกค่ะ รอให้มีเงินพร้อม บางเคสเป็นเรื่องความมั่นคงทางการเงินใช่ไหมก็ต้องรอให้มีเงินพร้อมในการที่จะ กลับมารักกันนะคะ แต่ในบางเคสเนี่ยอาจจะรอให้ลูกโตก่อนสมมตินะ รอลูกโต รอ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบดูแลลูกก่อนยังมีภาระเยอะนะคะยังมีเขาเรียกว่ายังต้องแบกยังต้องหามอะไรนะคะก็เลยกลายเป็นการที่จะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนต้องรอนานหน่อยนะคะแต่ว่ามีนะมีโอกาสกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะมีเหมือนกันนะคะมีเนาะขอแค่ใช้ความอดทนแล้วก็ การฟันฝ่าอุปสรรคสักนิดนึงมีแต่มันไม่เด่นตรงไหนรู้ไหมตรงที่ว่าไพ่ Judgment เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าบุญทำกรรมแต่งนะแต่ละคู่เนี่ยบุญทำกรรมแต่งมาไม่เหมือนกันเอาจริงนะบางคนก็ทำดีต่อกันมามากมายเลยอาจจะเปอร์เซ็นต์สูงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าโหยความสัมพันธ์ลุ่มๆดอนๆเหลือเกินก็คือ เขาเรียกว่าถูกเขาเรียกลดทอนลงไปแล้วกันนะเป็นพลังบุญพลังกรรมนะคะ judgment นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะรู้ชัดๆมันต้องมาเช็คส่วนตัวเท่านั้นนะคะแต่ว่าอันนี้เอามีหน้าที่อ่านกลางๆตามไพ่นะคะ เนาะก็มีโอกาสละกันใช้คำนี้แต่อุปสรรคเยอะแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะทีนี้เขาอยากไหมเขาอยากจะกลับมารักกันกับคุณเหมือนเดิมไหมนะคะ เอามองว่าอยากฝั่งเขานะเขาเป็นคนดูรักใครรักจริงแล้วก็ชอบความรักระยะยาวอยู่เหมือนกันแต่เนี่ยเอาไม่แน่ใจอ่ะมันมีปัญหาเรื่องอะไรบางอย่างนะคะในบางเคสเนี่ยเขาอยากจะกลับมารักคุณเหมือนกับคุณเหมือนเดิมถ้าสมมตินะ กลับมารักกันเหมือนเดิมแล้ว การเงินการทองมันดีสมมตินะเช่นลงทุนทำธุรกิจกิจการด้วยกันเฮ้ยแล้วมันดีมันเจริญมั่งคั่งรุ่งเรืองดีนะคะแสดงว่าเป็นเคสที่มีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมหรือกลับมาแล้วเนี่ย ต้องให้ความเอาใจใส่นะกลับมาแล้วต้องจริงจังนะต้องตั้งใจนะคะต้องทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ เพราะว่ามันมี The Tower แล้วก็ Queen เหรียญเอาไม่แน่ใจว่าพวกคุณอ่ะเคยทะเลาะกันแรงๆอ่ะหรือมีปัญหากันแรงๆหรือการเปลี่ยนแปลงที่มีต่อกันอ่ะมันเป็นเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าไง นะเพราะฉะนั้นแล้ว มันก็เลยกลายเป็นเงื่อนไขข้อหนึ่งไหมอ่ะในการที่จะได้กลับมารักกับคุณอ่ะเหมือนเดิม นะคะอันนี้ในทาง dark หน่อยนะคะในบางเคสเขารู้สึกว่า ชาวธาตุลมบางเคสเท่านั้นย้ำนะคะคุณอาจจะเอาแต่การเงินคุณอาจจะเอาแต่ผลประโยชน์คุณอาจจะเอาแต่ ความมั่นคงอย่างเดียวเลยหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นคนไม่ชอบก็ได้เนาะเช่นเขาอยากให้มันเป็นความรักความโรแมนติก สมมตินะแต่ว่าชาวธาตุลมอ่ะจะเอาแต่การเงินการทองความมั่นคงมั่งคั่งเท่านั้นเขาอาจจะรู้สึก รับไม่ได้ก็ได้แต่ถ้าไพ่สลับกันนั่นแปลว่าเขาเป็นฝ่ายคิดนะไม่งงนะไปสลับกันเอาเองนะคะ เนาะเพราะฉะนั้นเรามองว่ามันก็ดูอยากอยู่แต่ว่าเขาก็ตั้งแง่เหมือนกันไงในการที่จะกลับมารักกันเหมือนเดิมเขาก็ตั้งแง่เหมือนกัน นะคะ ออมมีความรู้สึกในบางเคสมันมีเรื่องเงื่อนไขเรื่องเงินในเชิงที่ว่า สมมุตินะคะ ถ้าเกิดได้เงินก้อนนี้มายอมเลิกให้ ถ้าได้เงินก้อนนี้มายอมเลิกยอมจบให้ออมก็เลยไม่แน่ใจว่ามีเยอะมีน้อยนะเคสนั้นน่ะ นะคะถ้าเป็นลักษณะนี้ออมมองว่าเป็นไปได้เหมือนกันเขาอยากจะเอาเงินมาให้แล้วจะได้จบกันนะ นะคะเพราะฉะนั้นเราลองดูแล้วกันนะคะว่าเอ๊ะอันไหนมันตรงกับคุณอย่างที่ออมบอกอะค่ะพอมันหลายเคสมันก็ต้องมาเช็คส่วนตัวแต่นี้ออมอ่านรวมๆให้ นะคะเอาเป็นว่าเอาพลังงานรวมๆแล้วกันไม่เจาะละเอียดมากเนี่ยดูอยากอยู่ค่ะในการที่จะกลับมารักกับคุณเหมือนเดิมนะคะแต่การกลับมารักกับคุณเหมือนเดิมนั้นมีเงื่อนไขเล็กน้อยนะคะเช่นความมั่นคง การที่จะคบยาวๆนะคะการที่ สามารถบางเคสก็สามารถลงทุนทำธุรกิจร่วมกันได้หรือว่าคบกันแล้วได้จับเงินก้อนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะเนาะเนี่ยก็มีโอกาสนะคะแต่ว่า King of Swords เนี่ยออมยังไม่ค่อยไว้ใจว่ามันจะไปในทิศทางไหนเพราะฉะนั้นขออนุญาตเนาะสงวนไว้สำหรับคนดูส่วนตัวดีกว่านะคะแต่เอาอ่านรวมๆก็จะเป็นประมาณที่ออมพูดไปเนี่ยแหละนะคะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปนะคะว่าแล้วมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนละการที่จะได้กลับมารักกันเหมือนเดิมต้องบอกตรงๆว่ามีเนาะมี สี่ไม้เท้านะคะเคสเนี้ยโดดเด่นนะเรื่องทำธุรกิจกิจการงานการเงินผลประโยชน์มากๆเลยเนาะนะคะเช่น ธุรกิจกิจการงานการเงินการลงทุนนำพามาให้พวกเรามา มั่งคั่งกันอีกกันใหม่นะคะ หรือว่านะคะเป็นเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานนะคะเช่นหาเงินแต่งงานได้หาเงินมั่นได้ก็จะได้กลับมาอะไรเงี้ยเนาะนะคะหรือนะคะสี่ไม้เท้าอาจจะหมายถึง การที่พวกคุณเป็น เขาเรียกว่าคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างที่อุ่นหนาฝาคั่งกันอยู่แล้วนะคนในหมู่บ้านคนในชั้นเรียนคนในที่ทำงานก็อาจจะยังนำพานะคะให้พวกคุณนั้นได้กลับมาหากันอยู่ก็เป็นไปได้ นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะโดยที่มีอันนี้กำกับด้วยนะคะก็มีโอกาสนะคะแปดไม้เท้าโอกาสกลับมาหากันน่ะมี นะแต่ว่า มันไม่ได้โดดเด่นเรื่องความรักเนาะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะคะเอามองว่ามันโดดเด่นในลักษณะของ กิจการการเงินการทองผลประโยชน์ธุรกิจนะคะ สังคมร่วมกันต่างๆนะทีนี้ออมมองว่าเงื่อนไขนะคะในการที่จะกลับมาหากันมันก็มีเหมือนกันนะเช่น ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยต้องไปเลิกไปจบกับคนเก่าก็ได้เนาะ นะคะเนี่ยถ้าจบเลิกกับคนเก่าได้จบเลิกกับแฟนตัวจริงได้นะคะสามารถที่จะเอาชนะเรื่องราวเก่าๆเดิมๆได้ถึงจะได้กลับมานะคะไม่ใช่เป็นการ confirm ว่ากลับมาแน่นอน 100% ไงเพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่ทำต่อกันนะคะอย่างที่บอกอะไพ่ Judgment เนี่ยนะสิ่งเก่าๆในอดีตที่ทำร่วมกันไว้มันต้องมีการ เขาเรียกว่ามันต้องไม่เหมือนเดิมอะนะกลับมาแล้วมันต้องไม่ซ้ำรอยเดิมมันต้องไม่เหมือนเดิมนะคะมันต้อง ดีกว่าเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์บ้านอสังหาที่ดินหรือเป็นเรื่องของ พลังงานเดิมๆบางอย่างที่มันไม่โอเค นะคะเนาะแต่ว่ายังไงยังไงซะโอกาสกลับมานั้นมีนะคะแต่คำว่ารักกันเหมือนเดิมเนี่ย ออมสงวนสิทธิ์สักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะคือไม่อยากอ่านฟันธงเดี๋ยวจะเอาไปแบบฝันหวานกันเนาะนะคะขออนุญาตสงวนสิทธิ์กลางๆนะคะสำหรับเช็คส่วนตัวเพราะว่ามันแตกไปได้หลายทางมากๆอ่ะคือไพ่มันอ่านได้หลายรูปแบบมากๆเลยอ่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน่อยดีกว่าว่าเฮ้ยแล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะชาวธาตุลมเนาะ ก็ใครนะคะที่อยากจะเสริมดวงความรักนะช่วยให้คุณเนี่ยมีเสน่ห์เมตตามากขึ้นนะคะหรือว่าช่วยปรับพลังงานกับคนรักของคุณน่ะนะคะให้มันดีขึ้นเนี่ยนะวันที่ 29 มกรานะคะ 2569 นะคะอาจารย์ของออมจะทำพิธีจุดเทียนอิ่นคู่รักนะคะรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากร่วมพิธีนะคะยังไงก็สามารถที่จะกดเข้าไปดู เพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้แล้วก็ติดต่อหลังบ้านเข้ามานะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาเช็คกันว่า เฮ้ยตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับลมบ้างหรอ ตอนนี้เลยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับลมบ้าง เขารู้สึกยังไงกับลมบ้าง มีไพ่พฤษภนะคะ นี่คือเขารู้สึกว่าเขายังมีแรงดึงดูดกับคุณอยู่อย่างมากมายนะคะคือถ้าเกิดคุณกับเขาความสัมพันธ์ไม่ได้ผูกมัดนะคะหรือความสัมพันธ์เป็นอิสระจากกันไปแล้วนะคะออมมองว่าเขาดูยังอยากไปไปมามากับคุณอยู่นะ เนี่ยมีโอกาสอยากไปมาหาสู่กันหรือว่าอยากไปไปมามาเข้าเข้าออกออกในความสัมพันธ์อยู่นะคะยกเว้นเคสที่พวกคุณทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันไปเจอกันตามสถานที่องค์กรต่างๆออมมองว่าเขายังอยากนะคะยังอยากที่จะไปเจอกันตามสถานที่เหล่านั้นเพื่อที่จะได้พูดคุยกับคุณ นะคะหรือยังอยากที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังอยากมีคุณเป็น safe zone อ่ะออมว่าเขาค่อนข้างรู้สึก เขาเรียกว่ารู้สึกถึงความอบอุ่นเป็นบ้านที่ปลอดภัยนะคะมีความเป็น safe zone กันอะไรเงี้ยนะความรู้สึกที่เขามีให้คุณนะแสดงว่าเขายังรู้สึกกระตือรือร้นค่ะนะคะในการที่จะอยากมีคุณอยากปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะอยากพูดอยากคุยอยากเข้าเข้าออกออกไปไปมามานะคะเนี่ยด้วยความผูกพันด้วยความเนี่ยเอาว่าเขาค่อนข้างรู้สึกกับคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังมั่นคงเหมือนกันนะเนี่ย นะในความรู้สึกอะ แสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าเอาไปเชื่อมกับสิ่งที่ออมอ่านไปก่อนหน้านี้ว่าเขาอยากนะคะ กลับมารักกับคุณเหมือนเดิมไหมนะแปลว่าทิศทางแนวโน้มไปในสักแบบ 70% ขึ้นนะในเชิงที่ว่าเขาอยากค่ะที่จะกลับมารักกับคุณอีกครั้งแสดงว่ามันมีเงื่อนไขเนาะอะไรบางอย่างนะเราลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะที่ออมอ่านไปแล้วอะนะ มันอาจจะเป็นเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะคะที่ถ้าเกิดว่ากลับมารักกันเหมือนเดิมมันจะต้องมี อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะนะคะ อย่างเป็นไปได้ไหมว่ามันถ้าเป็นเรื่องเงินเนี่ยคือต้องหาเงินแต่งงานหรือเปล่าเนาะหาเงินแต่งงานหาเงินมั่นหมายอะไรหรือเปล่าเนาะ นะคะ ถ้ามีเงินก็อาจจะได้มามั่นคงกันอีกอะไรเงี้ยสมมตินะ นะคะ หรือเดี๋ยวหน้าที่การงานก็จะนำพาพวกเราให้ได้กลับมาพูดคุยกันละอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ แสดงว่าเขาก็รู้สึกกับคุณไปในทางบวกอยู่นะเอาว่านะ เรามาดูคำแนะนำหน่อยแล้วกันค่ะ แล้วแบบนี้ชาวธาตุลมตัวคุณเองควรวางตัวยังไงกับเขาหรือควรทำยังไงกับเขาดีเนี่ยชาวธาตุลมควรเอายังไง มีไพ่ชาวกรกฎค่ะ ชาวธาตุลมตัวคุณควรเอายังไงดี คืออย่างนี้เอาด่านแรกก่อนนะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงคบซ้อนน่ะไพ่อยากให้คุณพิจารณาให้ดีในกรณีที่ เขามีแฟนมีคู่อยู่แล้วแล้วคุณรับรู้ได้ว่ามันเป็นรักสามเศร้าคุณรับรู้ได้ว่ามันมีการคบซ้อนเกิดขึ้น คือไพ่อยากให้ตัวคุณพิจารณาให้ดีเนาะ นะถ้าคุณรู้อยู่แก่ใจอ่ะต้องพิจารณาดูให้ดีว่า คุณยังจะพยายามต่อไหมทั้งที่รู้ว่ามันจะเจ็บทั้งที่รู้ว่ามันจะผิดนะทั้งที่รู้ว่า ฟีลแฟนแต่มันแทนตัวจริงไม่ได้อะไรเงี้ยสมมตินะ คะก็ต้องพิจารณาดูตรงนี้เอาว่าถ้าเกิดว่ามันดูไม่เข้าท่านะ คุณสามารถที่จะ มันไปต่อยากอ่ะมันไม่เข้าท่ามันไปต่อยากคุณก็ คือก็ต้องนิ่งๆไปนะคะนิ่งๆไปเงียบๆพักๆเรื่องความรักความสัมพันธ์ดีกว่า นะคะแล้วถ้ามันดันต้องข้องเกี่ยวกันนะคะเรื่องคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเดียวกันก็แค่แบบเจอกันตามหน้าที่เจอกันตาม ที่มันควรจะเป็นก็พออะไรเงี้ยนะคะแต่ในเคสที่ตัวคุณเป็นคนทำซะเองนะเช่นเฮ้ยชาวธาตุลมเนี่ยแหละมีแฟนอยู่นะคะแล้วก็มีคนคนนี้เข้ามา เป็นแบบ มือที่สามนะคะ เอามองว่าคุณก็จำเป็นจะต้องคิดดูนะว่า คุณจะเลือกทางไหนอ่ะคุณจะเลือก คนที่คุณมีอยู่หรือคุณจะเลือกคนใหม่ อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดถามออมนะว่าถ้าไพ่จะเชียร์ให้เลือกทางไหนเนี่ยนะ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่าไพ่อยากให้ดูคนที่ พยายามทำเพื่อคุณน่ะนะถ้าเกิดว่า คุณมีสองคนอยู่ในชีวิตอะให้คุณดูซิว่าใครที่พยายามเนาะ พยายามที่จะ ได้เป็นแฟนได้เป็นครอบครัวได้เป็นชีวิตคู่จริงๆกับคุณน่ะดูที่ความพยายามเป็นหลักอะนะคะ แล้วคุณก็จะรู้ได้เลยว่าใครที่ทำเพื่อคุณหรือว่าใครที่ดูทรงจะ จริงจังได้เป็นแฟนตัวจริงได้นะคะ หรือคนที่แบบ พยายามเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำให้คุณไม่รู้สึกเหงาอ่ะนะคะทำให้คุณไม่รู้สึกเหงานะคะพยายามที่จะ ในบางเคสจะเป็นเรื่องเงินก็ต้องบอกตรงๆว่าคนที่แบบมีเขาเรียกอะไรนะมีเงินนะคะ หรือว่ามีผลประโยชน์นะคะ ในเชิงที่ ทำให้เกิดความเขาเรียกว่าสบายใจเนาะเพราะว่าในบางเคสก็ต้องบอกตรงๆนะว่า ความสัมพันธ์มันจะดีได้เพราะว่าเรื่องของการเงินผลประโยชน์ใช่ไหมถ้าเกิดใครที่เขาทำให้คุณสบายใจได้ว่าจะเป็นครอบครัวที่เข้ามาเติมเต็มอะเนาะสถานะทางการเงินความอบอุ่นมั่นคงให้คุณได้ ก็ต้องลองพิจารณาทางนั้นเป็นหลักหรืออะไรเงี้ย นะคะ แล้วก็อีกนัยยะหนึ่งนะคะว่าคนที่ อาจจะรับสภาพที่คุณเป็นได้ก็ได้นะ ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรเงี้ย ดูคนที่พยายามเพื่อคุณละกันเอาอย่างนี้นะคะคำแนะนำมาเนาะ นะคำแนะนำก็มีประมาณ 2-3 อย่างใช่ไหมที่ให้ไปลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่ามันเจ็บมัน hurt นะคะคุณก็ไม่ควรแลก ใช้คำนี้นะไม่ควรแลกนะคะอ่ะเอาละประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครอยากเสริมดวงความรักนะอยากจะแบบเอ้ยมีเสน่ห์มากขึ้นเผื่อ เขาเรียกอะไรเติมไฟให้คนใหม่ๆเข้ามานะหรือว่าคุณยังมีความพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นยังไงก็ลองติดต่อหลังบ้านหลังไมค์แล้วกันนะคะ29 มกราเราจะจุดกันละนะคะยังไงก็ติดต่อล่วงหน้าเนาะแล้วรายละเอียดใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย